สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆ 200 กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าเหรียญโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กนะครับ ลองดูสิครับเพื่อนๆ มันสวยขนาดไหน ดูนี่ครับ เหรียญ 600 บาท นี่ครับ ครบรอบ 60 ปี โอ้ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ อยากดูนานๆก็กดหยุดดูเอง เป็นไงครับ ราคา 7,500 บาท ตีไปประมาณสัก 6,000 บาท เนาะ 600 6,000 ก็ราคาก็เพิ่ม 10 เท่า อึ๊บ มา ดูครับ สวยไหม ดูใกล้เข้าไปอีกครับ อ้อ สุดแล้วครับ นี่ถ้าเอาไปปริ้นกระดาษออกมานี่ก็สวยเลยนะ เนาะ เอาไปปริ้นที่ร้านถ่ายรูปอะ เด็ดเลยอะ เด็ดทุกภาพอะ ขอบอก เนี่ย สมมุติเราเอาอันเนี้ยไปปริ้นร้านถ่ายรูป ไปปริ้นที่ร้านถ่ายรูป แล้วก็ปริ้นที่ร้านถ่ายรูป สุดยอดครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมีเหรียญแปลกๆ จะเอามาให้ติดตามชมกันอีกนะ สวัสดีครับ กดติดตามได้นะจ๊ะ ถ้าอยากชมเหรียญใหม่ๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ